สวัสดีครับพี่ๆทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็จะพาพี่ๆนะครับอ่าไปปิ้งขนมปังนะครับ เรามาดูกันเลยว่าเราจะต้องเตรียมอะไรจะทำยังไงบ้าง มีขั้นตอนอะไรบ้างเอาไปกันเลยครับ ไปดูกันเลยสำหรับอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะมีถาดนะครับ ถาดรองนะครับ ก็จะมีขนมปังนะครับ ชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้น มีเนย มีนมข้นนะครับ มีช้อน มีไม้พายสำหรับทาเนยนะครับ แล้วก็มีที่คีบนะครับ แล้วก็มีกรรไกรไว้ใช้ตัดนะครับ แล้วก็มีถาดใส่ขนมปังปิ้งของเรานั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็เราจะมีอ่าที่ปิ้งนะครับนะครับ แล้วก็จะมีเตานะครับ เราก็จะเตรียมเตาถ่านไว้ก่อนเลยนะครับ อันดับแรกเราก็จะเตรียมเตานะครับอ่าเมื่อเราเตรียมเตาเสร็จ เราได้ไฟในอุณหภูมิที่พอเหมาะนะครับ เราก็จะนำขนมปังนะครับ ขึ้นปิ้งนะครับ เราจะนำขนมปังขึ้นปิ้งในที่ปิ้งของเราเลยนะครับ เราจะปิ้งให้ขนมปังกรอบๆแล้วก็ออกสีเหลืองนิดๆนะครับ เราจะปิ้งให้ขนมปังแข็งก่อนเนาะ อันดับแรกเราจะได้ทาเนยได้ง่าย ๆนะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือ
สำหรับขนมปังของเรานะครับก็ได้ที่แล้ว
การกินนั่นเองครับ
ขั้นตอนของการทาเนย
นะครับทั้งสองด้านนะครับ ต่อไปจะเป็น
ไม่ได้ยั่ว
ซึ่ง
ขั้นตอน
นะ
เราก็ได้ขนมปังที่แข็งพอเหมาะแล้วเนาะ
การตัดนะครับผม เรามาดูขั้นตอนการตัดกัน
สองส่วนก็ได้
แข็งพอที่จะ
เลยนะครับ
ทาเนยได้แล้วนะครับเราก็จะ
บางแผ่นนี้จะเป็นแผ่นใหญ่นะครับ
สำหรับขนมปังของเรานะครับ ก็ได้ที่แล้วนะครับ
ใช้ไม้พายนะ
อร่อยครับ
ทั้งสองด้านนะครับ
ครับถ้าไม่มีไม้พายเนาะ
ต่อไปจะเป็น
ให้
ไปลอง
ขั้นตอน
พี่ๆ
ทำกันดูนะ
การตัดนะ
นะครับ
ครับพี่ๆ
ใช้ช้อนก็ได้นะครับ
ครับผม เรามาดูขั้นตอน
ขั้น
ถ้าไม่มี
การตัดกัน
ตอนสุดท้ายนะครับ
ไม้พายนะครับก็จะ
เลยนะครับ
ก็คือ
แผ่นใหญ่
ใช้
การกินนั่นเองครับ
ช้อน
จะนุ่ม
แบบนี้นะครับตักเนยแล้วก็เอามา
สำหรับขนมปังของเรานะครับก็ได้ที่
ไม่ได้ยั่ว
ทาแล้วก็
แล้วนะครับ
นะ
ก็จะ
ทั้ง
ทาทาแบบ
แต่กินให้ดูนะครับ
สองด้านนะครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตัดนะครับผม
นี้นะครับ เราจะทาทาแบบนี้ ถ้าใครไม่มีไม้พาย
ขนมปังหนึ่งชิ้น
เรามา
แต่สำหรับ
เราก็จะได้ประมาณ
ดูขั้นตอนการตัดกัน
คนที่มีไม้พายนะครับ
นี้
เลยนะครับ
ก็ให้พี่ๆใช้ไม้พายแล้วก็ทา
พี่ๆสามารถ
อร่อยครับ
ได้เลย
สำหรับขนมปังของเรานะครับ
ออกแบบนะครับ
ครูจะ
ออกแบบ
ก็ได้ที่
แข็งนิด
ได้เลย
แล้ว
ไปลองทำ
ว่า
นะครับ
นึงเพราะว่า
กันดูนะครับ
ทั้ง
เรา
พี่ๆ
สองด้าน
จะใส่
เพิ่งออกมา
นะครับ
อะไร
จากตู้เย็น
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตัด
เราจะ โรย
ถึงขั้นตอนสุดท้าย
นะครับผม
เนย
นะครับ ก็คือ
โรยแยมโรย
เรามาดูขั้นตอน
การกินนั่นเอง
น้ำตาลหรือว่า
การตัดกัน
ครับ
เราจะใส่เป็นนมข้นนะครับสำหรับ
เลยนะครับ
ไม่ได้ยั่วนะแต่
คลิปนี้นะครับคุณครูขอใส่เป็น
สำหรับ
กินให้
นมข้นเนาะ
ขนมปังของเรานะครับ
ดูนะครับ
ก็ได้ที่แล้วนะครับทั้งสองด้านนะครับ
คุณครูก็จะใส่เป็นนมข้นนะครับ
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตัดนะครับ ผม
ทาเนยให้พอเหมาะนะครับไม่ต้อง
เรามาดูขั้นตอนการตัดกันเลย
อร่อยครับ
ทาเยอะนะครับ
นะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มมาก
ไปลองทำกันดูนะครับพี่ๆ
สำหรับขนมปังของเรานะครับก็ได้ที่แล้วนะ
เกินไปถ้าเราทาเยอะมากเกินไป
หน้าตาของเราก็
ครับทั้งสอง
ขั้นตอน
จะได้
ด้านนะครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตัดนะครับผม
สุดท้ายนะครับก็คือ การกินนั่นเองครับ
เห็นว่าขนมปัง
เรามาดูขั้นตอน
ไม่ได้ยั่ว
กรอบ
การตัดกัน
นะ
เริ่มกรอบแล้ว
เลยนะครับ
กินให้ดูนะครับ
นะครับ เมื่อเราทาฝั่งนี้เสร็จเนาะแล้วก็รอสักพักหนึ่งให้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
สำหรับขนมปังของเรานะครับ ก็ได้ที่แล้วนะครับทั้งสองด้านนะครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตัดนะครับผม
แข็งได้ที่นะครับ
อร่อยครับ
ให้กรอบได้ที่ให้เนย
เรามาดูขั้นตอนการตัดกัน
ไปลองทำกันดูนะครับ
ละลาย
เลยนะครับ
พี่ๆ
ซึมเข้าลงไปในเนื้อ
สำหรับ
ขั้นตอน
ของ
ขนมปังของเรา
สุดท้ายนะครับ
ขนมปังนะครับ
นะครับก็ได้ที่แล้วนะครับทั้งสองด้านนะครับ
ก็คือ การกินนั่นเองครับ
ก็ได้นะครับแต่ว่า
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตัด
โอเค
ไม่ได้ยั่วนะ
นะครับ ผม
ก็จะ
ไหนเรามาลอง
เรามาดูขั้นตอนการตัดกัน
พลิกดูนะครับว่า
ก็จะ
เลยนะครับ
ไม่นุ่มเท่ากับแผ่นใหญ่เนาะ
จะเป็นยังไง โอเคครับ
แผ่นใหญ่ก็จะนุ่ม
สำหรับขนมปังของเรานะครับ
แข็งแล้วเนาะโอเค
ก็ได้ที่แล้วนะครับทั้งสองด้านนะครับต่อ
แข็งแล้วนะครับเริ่มแข็งแล้ว
อร่อยครับ
ไปจะเป็นขั้นตอนการตัดนะครับผม
ไปลองทำกันดูนะครับพี่ๆ
แล้ว
เรามา
ปังหนึ่ง
ก็จะ
ดูขั้นตอนการตัดกัน
ชิ้นเราก็จะได้ประมาณ
ทาเนยกันเลยนะครับ
เลยนะครับ
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็จะทาเนยเลย
พี่
ก็คือ
นะครับ
สามารถ
การกินนั่นเองครับ
สำหรับขนมปังของเรานะครับก็ได้ที่
ออกแบบนะครับ
ทาเนย
ออกแบบได้เลยว่า
แล้วนะครับทั้งสองด้าน
ไม่ได้ยั่วนะ
นะครับ
เราจะใส่อะไร
นะครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตัด
ทาเองเนาะ
เราจะ
นะครับ ผม
โรยเนย
เรามาดูขั้นตอนการตัดกันเลยนะครับ
โรยแยมโรยน้ำตาล หรือว่า เราจะใส่เป็นนมข้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะ
คุณครูก็จะทาเนยลงไปนะครับ
สำหรับขนมปัง
ครับคุณครูขอใส่เป็น
อร่อยครับ
ของเรานะครับก็ได้ที่แล้วนะครับทั้ง
นมข้นเนาะ คุณครูก็จะใส่
ไปลองทำกันดูนะครับพี่ๆ
สองด้านนะครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตัดนะครับผม
ไฟนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงมากเนาะเดี๋ยวขนมปังของเรา
ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
เรามาดูขั้นตอนการ
จะไหม้นะครับ
ก็คือ
ตัดกัน
การ
เดี๋ยวจะไหม้
เลยนะครับ
กินนั่นเองครับ
ของเราเอานะ
หวานเนาะ
สำหรับขนมปังของเรานะครับ
ไม่ได้ยั่วนะ
ก็ได้ที่
กินให้ดู
ตา
แล้วนะครับ
นะครับ
ตา
ทั้งสองด้านนะครับ
หน้าตาของเราก็จะได้
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตัดนะครับผม
ประมาณนี้นะครับขนมปังของเรา
เรามาดูขั้นตอนการตัดกันเลยนะครับ
จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค
อร่อยครับ
สำหรับขนมปัง
ไปลองทำกันดูนะ
เรา
ของเรานะครับ ก็
ครับพี่ๆ
ก็จะตัด
ได้ที่แล้วนะครับทั้งสองด้านนะครับ
นะครับเป็นชิ้นให้พอเหมาะ
ต่อไปจะเป็นขั้นตอน
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
พอดีคำ
การตัดนะ
ก็คือ
ของเรา
ครับผม
การกินนั่นเองครับ
นั่นเอง
เรามาดูขั้นตอนการตัดกันเลย
สามเป็นสามส่วนก็ได้
ไม่ได้ยั่วนะ
นะครับ
เสร็จแล้วนะครับ
แต่กินให้ดูนะครับ
อันนี้คือเป็นขั้นตอน
สำหรับขนมปังของเรานะครับก็ได้ที่
อันนี้จะเป็นแผ่นใหญ่นะครับ
ตอนนี้
แล้วนะครับ ทั้งสอง
เรา
เราจะใช้
ด้าน
ก็รอให้
แผ่นใหญ่หรือแผ่น
นะครับต่อไปจะเป็น
ขนมปังของเรา
เล็กก็ได้
ขั้นตอน
กรอบ
เพราะว่า
การตัด
ตัว
จนเรา
นะครับผม
ความนุ่มของมันก็จะ
พอใจนะครับ
เรามาดูขั้นตอน
อร่อยครับ
ใครชอบกรอบชอบนุ่ม
การตัดกันเลยนะครับ
ไปลองทำกันดูนะครับ
ยังไงก็
นุ่มเท่ากับแผ่นใหญ่เนาะ
พี่ๆ
สำหรับขนมปังของเรานะครับ
สามารถทำได้เลย
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
ก็ได้ที่แล้วนะครับทั้ง
ทีนี้
ก็คือ
สองด้านนะครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตัด
การกินนั่นเองครับ
แบบนึงนะครับ
นะครับผม
ไม่ได้ยั่วนะ
เรามาดูขั้นตอน
ขนมปัง
เดี๋ยวอีกสัก
การตัดกัน
หนึ่งชิ้นเราก็จะได้
ครู่เรา
เลยนะครับ
ประมาณนี้นะครับ
จะมาดูหน้าตาของขนมปังที่
ที่สามารถ
สำหรับขนมปังของเรานะครับ
สุกแล้ว
ออกแบบ
ที่กรอบ
ก็ได้ที่แล้วนะครับ
นะครับ
พอเหมาะนะครับ
ออกแบบได้เลย
ทั้งสองด้าน
สำหรับ
ว่า
นะครับต่อไป
ครู
เราจะใส่อะไร
จะเป็นขั้นตอนการตัด
อร่อยครับ
นะครับเราจะ
นะครับ